ศาลฎีกาตีตกคำร้องชาญชัย ปม ทักษิณ พักรักษาตัวชั้น 14 นัดไต่สวน 13 มิถุนายนนี้ 30 เมษายน 2568 ศาลฎีกาแผนคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำสั่งยกคำร้องของนายชาญชัยอิสนรักษ์ที่ขอให้ศาลไต่สวนกระบวนการบังคับโทษจำคุกนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งพักรักษาตัวบนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจโดยเห็นว่านายชาญชัยไม่ใช่คู่ความและไม่ได้รับความเสียหายโดยตรงในคดีจึงไม่มีสิทธิยื่นคำร้อง แต่ศาลกลับไม่เพิกเฉยต่อข้อสงสัยโดยมีคำสั่งให้ส่งสำเนาคำร้องถึงคู่ความในคดีเดิมทั้งฝ่ายโจทก์และจำเลยให้ตอบกลับว่าข้อกล่าวอ้างมีมูลหรือไม่พร้อมแสดงหลักฐานภายใน 30 วันอีกทั้งยังเรียกผู้บัญชาการเรือนจำอธิบดีกรมราชทัณฑ์และนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจมาให้ถ้อยคำและเอกสารประกอบเพื่อไต่สวนในวันที่ 13 มิถุนายน 2568 เวลา 9:30 น.แม้คำร้องจะถูกตีตกแต่การที่ศาลเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาไต่สวนเองบ่งชี้ถึงความไม่แน่นอนและความกังขาในกระบวนการบังคับโทษว่านายทักษิณรับโทษจำคุกจริงหรือไม่และอาการป่วยมีความชอบธรรมเพียงใดต่อการพักรักษาตัวนอกเรือนจำ นี่อาจสะท้อนแรงกดดันจากสังคมและสัญญาณว่าศาลกำลังจับตาใกล้ชิดต่อกรณีที่สาธารณชนให้ความสนใจสูงด้วยความคาดหวังว่าความเสมอภาคทางกฎหมายจะต้องเป็นจริงไม่ว่าจำเลยจะเป็นบุคคลระดับใดในสังคม